สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้ที่พามาดู บ้านพร้อมสวนผสมนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นบ้าน หนึ่งหลังนะครับ ที่เป็นบ้านปูนนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ้านแบบว่าแนว พักผ่อนนะครับ แปลงนี้เนื้อที่1ไร่1งาน75ตารางวานะครับ บ้านพร้อมสวนผสม อากาศดีมากครับ วิวเขา พิกัดตรงนี้นะครับ อยู่เขาบายศรีนะครับตำบล เขาบายศรีอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี1ไร่1งาน75ตารางวานะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ไฟฟ้าเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับน่าอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ตัวบ้านนะครับจะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ แถมแอร์ให้2ตัวนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีบ่อน้ำบ่อนะครับ1บ่อ ในพื้นที่จะมี มะพร้าวน้ำหอมนะครับ30กว่าต้น น้อยหน่ามะยมลองกองนะครับ พื้นที่บริเวณกว้างขวาง นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวเขาแล้วก็อากาศดีลมพัดเข้าตลอดนะครับ เนื้อที่1ไร่1งาน75ตารางวา บอกขายอยู่ที่3.5 ล้านนะครับ มีพื้นที่หลังบ้าน เดี๋ยวจะนำพาไปดูนะครับ ถ้าแผ่นกล้องมาตรงนี้ก็จะเห็น มองจากในบ้านออกไปนะครับ1ไร่1งาน75ตารางวา3.5 ล้าน ครับ แถมแอร์2ตัวนะครับห้อง2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาลงมาดูทางสวนนะครับ ก็จะมีขนุน มะพร้าว เพื่อนบ้านเรือนเคียงไม่ต้องห่วงเลยครับ แปลงนี้เรียกว่ามีเพื่อนบ้านเรือนเคียงตลอดเส้นทางนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบ้านทรงน็อกดาวน์นะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ หากใครมองหาที่ทำสวนเกษตรพอเพียง แปลงนี้แนะนำนะครับผม มีโต๊ะหินอ่อนนั่งเล่นนะครับ นี่แล้วก็มีโขดหินธรรมชาติด้วยนะครับ เหมาะแก่การ พักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง หากใครมองหาที่ดิน ทำสวนเกษตรพอเพียง แปลงเล็กๆ1ไร่1งาน75ตารางวาบ้านพร้อมสวนผลไม้นะครับ แปลงนี้แนะนำเลยมีทุเรียนนะครับ มีพื้นที่เหลือให้ปลูกทุเรียนอยู่บ้างนะครับ ด้านหน้าก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ที่ใช้ ติดทางนะครับ สองด้าน ทางสาธารณะ ตรงนี้นะครับ บ้านพร้อมสวนผลไม้นะครับ สวนเกษตรพอเพียง1ไร่1งาน75ตารางวา ขายอยู่ที่3.5 ล้าน สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรี ติดต่อโดยตรงมาได้ที่ที่นะครับผม 095-668-9895 สวัสดีครับ พิกัดเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ย้ำ1ไร่1งาน75ตารางวา ราคา3.5 ล้านครับผม สวัสดีครับ